สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและ เอฟ ซี ต่างแดนค่ะ วันนี้นิดวีแฟมิลี่จะมานำเสนอเมนู น้ำพริกหนุ่มผัดหมูสับใส่เห็ดฟางมะเขือส้มค่ะ วัตถุดิบที่ต้องใช้มีอะไรกันบ้าง ติดตามแอดนิดไปเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ เอฟ ซี แต่ก่อนจะไปรับชมแอดนิดขอฝาก เอฟ ซี ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เป็นสีดำไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป และขอช่วยคอมเมนต์ข้อความดีๆไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดวีแฟมิลี่ด้วยค่ะ นี่ก็คือวัตถุดิบทั้งหมดที่จะใช้ในการทำเมนู น้ำพริกหนุ่มผัดหมูสับ ใส่เห็ดฟางมะเขือส้มค่ะ หนึ่ง พริกสดเม็ดใหญ่ เขียวแดง สอง พริกขี้หนูสวน เขียวแดง สาม กระเทียม สี่ หัวหอมแดงค่ะ ห้า กะปิ กะปิอันนี้จะใช้ตาตาชั่งค่ะ หก มะเขือส้ม แต่ถ้าใครหามะเขือส้มไม่ได้ก็ใช้มะเขือเทศสีดา หรือมะเขือเทศลูกใหญ่ก็ได้เช่นกันค่ะ เจ็ด วัตถุดิบสุดท้ายที่ใช้ในการทำน้ำพริกก็คือ เห็ดฟางค่ะ ส่วนผักเครื่องเคียงที่จะนำมาแกล้มก็จะมีมะเขือกรอบ แตงกวา และผักกาดขาวค่ะ อ้าวอ้าว แอดนิดลืมวัตถุดิบที่ใช้ในการทำน้ำพริก อีกอย่างหนึ่งคือหมูสับค่ะ หมูสับแอดนิดจะใช้สองอย่างรวมกันนะคะ คือหมูสามชั้น และหมูเนื้อแดงสับรวมกันค่ะ เริ่มต้นนำพริกทั้งหมดไปล้างให้สะอาดทั้งพริกสดเม็ดใหญ่และพริกขี้หนู และนำไปผึ่งให้แห้งค่ะ หลังจากนั้นก็นำพริกสดเม็ดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเขียวหรือเม็ดแดง นำมาปิ้งหรือย่างนะคะ บนเตาอินฟราเรดให้สุกค่ะ ตอนนี้พริกสดไม่ว่าจะเป็นเม็ดเขียวหรือเม็ดแดงก็ปิ้งสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปิ้งหอมปิ้งกระเทียมกันค่ะ ถ้าเป็นเตาถ่านก็จะดีมากๆเลยค่ะ ปิ้งพริกปิ้งหอมปิ้งกระเทียม กลิ่นจะหอมมากๆเลยค่ะ แต่พอดีแอดนิดไม่มีนะคะ ก็เลยปิ้งกับเตาอินฟราเรดค่ะ ตอนนี้ทั้งพริกสดหอมและกระเทียมก็ปิ้งสุกหมดแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มปอกกันเลยนะคะ ปอกเอาเปลือกพริกออกนะคะ แล้วก็ปอกเอาเปลือกหอมกับกระเทียมออกค่ะ หลังจากที่ปอกเปลือกพริกสดและหอมกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาคั่วพริกขี้หนูค่ะ แต่ถ้า เอฟ ซี เพื่อนพ้องน้องพี่ไม่ทานเผ็ดนะคะ หรือทานเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่พริกขี้หนูค่ะ คั่วพริกขี้หนูไปเรื่อยๆ ใช้ไฟกลางๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรงจัดนะคะ เดี๋ยวพริกขี้หนูจะไหม้ค่ะ คั่วไปจนกว่าจะสุกค่ะ โอเคค่ะ พริกขี้หนูก็หอม สุกดีแล้วนะคะ จะคั่วประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้พริกสดก็ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ส่วนนี่ก็คือพริกขี้หนูสวนและพริกแดงจินดา คั่วสุกแล้วไม่ต้องปอกเปลือกค่ะ และนี่ก็คือหัวหอมแดงกับกระเทียมค่ะ ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จริงๆแล้วต้องมีกะปิห่อใบตองปิ้งด้วยค่ะ แอดวีบน่าจะลืมถ่ายค่ะ เมื่อทุกอย่างปอกเปลือกเสร็จหมดแล้วเราจะไปตำรวมกันค่ะ พอละเอียดแล้วถึงจะนำกะปิที่ปิ้งไว้ใส่ลงไป และหลังจากนั้นเราจะมาเริ่มปรุงรสชาติกันด้วยมะนาวอันดับแรกก่อนค่ะ จะใส่มะนาวลงไปหนึ่งลูกก่อนนะคะ บีบมะนาวลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะใส่น้ำปลาตามลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ ใส่แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ากะปิก็ออกเค็มอยู่แล้วนะคะ กะปิแอดนิดให้แอดวิปตักใส่ใบตองลงไปสองช้อนโต๊ะพูนๆ แล้วนำไปย่างไฟให้หอมค่ะ ใส่ผงคนอหมูลงไปหนึ่งช้อนชาพูนๆค่ะ และตัดด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ หรือท่านใดทานผงชูรสก็ใส่ผงชูรสแทนค่ะ เมื่อใส่เครื่องปรุงลงไปครบหมดแล้ว ให้คนไปคนมาคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ พอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ให้ลองตักชิมดูรสชาติว่าอร่อยถูกปากถูกใจหรือยังค่ะ การปรุงน้ำพริกหนุ่มแอดนิดจะเน้นเปรี้ยวนิดนึง แต่ถ้าท่านใดชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงตามใจปากของเรานะคะ ตอนนี้น้ำพริกสดแอดนิดปรุงเสร็จแล้วค่ะ ส่วนมะเขือส้มก็นำมาล้างน้ำแล้วนำมาหั่นครึ่งค่ะ แล้วก็เห็ดฟางก็เช่นเดียวกันนะคะ ล้างน้ำสะอาดแล้วก็นำมาหั่นครึ่ง หมูก็สับเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูเนื้อแดงสับรวมกับหมูสามชั้นค่ะ ทุกอย่างได้จัดเตรียมพร้อมหมดแล้วค่ะ เราจะไปเริ่มผัดน้ำพริกเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ นำกระทะตั้งเตาเปิดไฟกลางๆ ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งทัพพี รอน้ำมันร้อน แล้วจึงนำหมูสับใส่ลงไปค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนจัดดีแล้ว ให้นำหมูที่สับไว้ใส่ลงไปค่ะ ใช้ไฟกลางๆในการผัดหมู ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูสับจะสุกค่ะ เมื่อหมูที่ผัดใกล้สุกแล้ว ให้เติมน้ำมันหอยลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มความหอมให้กับน้ำพริกค่ะ หรือท่านใดชอบทานน้ำมันหอยก็ใส่เยอะกว่านี้ได้ค่ะ แล้วผัดต่อไปจนกว่าหมูกับน้ำมันหอยจะเข้ากันดีค่ะ พอผัดหมูสับกับน้ำมันหอยเข้ากันดีแล้ว ให้นำเห็ดฟางที่หั่นไว้ใส่ลงไป แล้วผัดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเห็ดฟางจะสุกค่ะ พอผัดหมูกับเห็ดฟางสุกแล้ว ให้นำน้ำพริกสดที่ผสมไว้ใส่ลงไปผัดค่ะ แล้วผัดต่อไปเรื่อยๆ ผัดจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันดีค่ะ ผัดแห้งไปนิดนึงจะนำน้ำล้างถ้วยน้ำพริกใส่ลงไปค่ะ พอทุกอย่างสุกเข้ากันดีแล้ว ให้นำมะเขือส้มที่หั่นไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วให้ผัดไปผัดมาเรื่อยๆ จนกว่ามะเขือส้มจะสุกค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ผัดน้ำพริกหนุ่มหมูสับเห็ดฟาง ใส่มะเขือส้มค่ะ เป็นไงบ้างคะ เอฟ ซี สีสันหน้าตาน่ารับประทานไหมคะ กับข้าวมื้อนี้ต้องทำให้แอดนิดทานข้าวได้เยอะแน่ๆค่ะ ทานคู่กับผักสดต่างๆ เช่นยอดกระถิน แตงกวา มะเขือกรอบ และผักกาดขาวค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เป็นสีดำไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป และช่วยคอมเมนต์ข้อความดีๆไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดวีแฟมิลี่ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปค่ะ